โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ น้ำท่วมแล้วครับน้ำมาเต็มแล้วครับ น้ำมาครับ
พ่อสูงมากพ่อสูงมาก น้ำสูงพ่อ สูงแล้วพ่อ
จมไม่จมครับลุ้นกันครับจมไม่จมครับ
สูงสูงสูง น้ำสูงน้ำสูง น้ำสูงพ่อ น้ำสูง
จมไม่จมครับ
คุณคุณน้ำสูงคุณ
โอ้ยในน้ำเต็มเลยนะ
เออในวัดด้วยในวัดด้วย ในวัดในท่วมโบสถ์เลยเด้
โอ้
ท่วมโบสถ์เลยเด้
ไปครับ
ท่วมโบสถ์
โอ
อ๋อเป็นคอนกรีตโอเค
้ ท่วมหมดเลยครับวัดท่วมหมดเลยครับ
เออพอแล้วแต่วัดเป็น
โอ้ท่วมโบสถ์
แต่วัดจะเป็นดินหรือเปล่า
โอ้โห
ดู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 
ท่วมโบสถ์ท่วม
อืม
โอ้โหท่วมทุกอย่างครับ
อืม
ท่วมโบสถ์ท่วมศาลงศาลาหมดเลยครับดูครับ
เออเป็นดินหรือเปล่ามันจะหล่นนะไม่มีใครช่วยนะ เพราะเป็นถนนคอนกรีตคุณ ดูดูก่อนดูก่อน เออเพราะมันจะหล่นพ่อ
โอ้
เราระวังระวังจะหล่น
น้ำไหลแรงมากนะครับ
พ่อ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 ระวังแก้วเดี๋ยวจะหล่นออกจากจะหล่นมันจะขึ้นไม่ได้
โอ้โห นี่ครับ ศาลงศาลาท่วมหมดครับ น้ำไหลแรงมากนะครับ น้ำไหลแรงมากนะครับน้ำท่วมครับอืมครับท่วมหมดเลยครับ ท่วมหมดเลยนะครับผมนี่ครับ โอ้โหดูฝั่งนี้บ้างครับ อ่ะผมถือกล้องไป ตกเลย นี่ครับโบสถ์เบิดท่วมหมดครับในโบสถ์ก็ท่วมนะครับ โอ้โหจะอยู่ยังไงเนี่ยพระจะอยู่ยังไงเนาะนี่ อันนี้โบสถ์นะครับ โบสถ์ก็ท่วมหมดเลยนะครับ ศาลงศาลาโอ้โห จมหมดเลยครับจมหมดเลยครับ หอระฆังครับ โอ้ดูครับ
ช่วยพ่อใส่คือคุณขยาย โอเค จะลง
โอ้โหดูครับ น้ำครับ น้ำแรงนะครับ อันนี้ โอ้ท่วมวัดหมดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันต่อครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ